แจก planner เก็บเงิน 1 ปีไปเที่ยวกับแฟน
ไปไหนดี
ไปไหนดีนะ
ร้อนอยู่ทะเลฝนอยู่ภูเขาหนาวขึ้นดอย
ในฐานะที่เราสองคนนะคะ เคยเก็บเงินด้วย planner ลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วนะคะ คือเก็บเงินไปฝรั่งเศสเนาะวันนี้ก็เลยทำ planner 1 ปีแบบนี้มาแจกทุกคนไปเลยค่ะ ของเรานะคะเราจะตั้งเป็น
เที่ยวไทย3ฤดู
แล้วถ้าเราตั้ง goal ไว้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันเองก่อนว่า ถ้าเราจะเที่ยวไทย 3 ฤดูเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณกี่บาท คือกันนะเขาต้องการที่จะไปเที่ยวแบบ 4 เดือน 1 ครั้ง อยากจะเก็บแบบ 4 เดือนแรกแล้วก็ไปเที่ยว 1 ครั้ง เก็บอีก 4 เดือนไปเที่ยวอีก 1 ครั้ง แล้วก็เก็บอีก 4 เดือนไปเที่ยวอีก 1 ครั้ง 2,000 บาท
สตาร์ทต้นปีเลยวันที่1มกรา
โอเคค่ะ you ก็คือกัน me ก็คือซิลีน
ที่บอกว่าพอมันแบ่งเป็น3ตอนอ่ะมันก็จะได้เหมือนแบบว่าเฮ้ยเราเก็บ4เดือนและให้รางวัลตัวเองหน่อยไปเที่ยวฤดูร้อนไปภูเก็ตเดือน8เนี่ยก็น่าจะอยู่ช่วงแบบว่าหน้าฝนและ
แล้วก็ ฤดูฝน
ฤดูฝน
นี่
เอาเป็นไปน่านดีกว่ากำลังสวย เดือนสุดท้ายหนาวๆอย่างนี้ก็ต้องไปเชียงใหม่เป็นไงดูน่าสนใจไหมแผนนี้เก็บเงิน1ปีได้เที่ยว3จังหวัด3ฤดู
อิสระในการที่จะ create แบบว่า planner ของเราเองเนาะชอบแบบไหนสะดวกเที่ยวแบบไหนก็คือลองคุยกันดู แล้วก็ใครที่อยากลองทำ planner แบบนี้นะคะ ลุยเลยค่ะ ไปโหลดได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะเนาะ
อันนี้ขอไม่ติ๊กได้ป่ะเดี๋ยวขอเก็บไปทำจริงตอนปี26ได้ป่ะ
เออลุย
ลุย